สวัสดีครับ วันนี้ผม นะครับผม วันนี้ผมจะมาทอล์กโชว์เป็นทอล์กเกี่ยวกับ เอ่อ โน้ตโน้ตอุดมเก้านะครับผม เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะครับอ๋อผมชอบจริงเลย ผมสามารถทำได้หลายเสียงอ๋อ เสียงหล่อก็ได้ หน้าตาไม่ดีแต่เสียงดีอ๋อ มาชอบจริงเลย ติดต่อโฆษณาได้ที่ที่เบอร์ ศูนย์แปดจำเบอร์ตัวเองไม่ได้ ก็วันนี้นะครับผมก็ชีวิต ยังมีความเป็นอยู่ทุกคนผมเชื่อว่า ชีวิตย่ำแย่ครับเศรษฐกิจไม่ดี ตกงาน ไม่มีเงิน ยาบ้าก็เยอะ วันนี้ผมก็เลยจะมาโชว์ beatbox step เทพนะครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยคงงงมากเลยว่าผมทำได้ยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเป็น คือ ผมเคยไปแข่งที่วัดบ้านหนองอีโมกนะครับแล้วก็เคยไปแข่งที่บ้านบ้านหนอง ยะหมก ชนะมาแล้วเป็นแชมป์มาแล้วนะครับผม ลองฟังดูครับ beatbox เป็น beatbox นะครับอันนี้เป็น step แรกต่อไปเป็น step หมอลำเป็นผมจะทำเสียงกีตาร์นะครับ เป็นเพลงของพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับซึ่งหลายๆคนชื่นชอบมากเลยแสงสุดท้ายแสงแสงสุดท้ายนะครับจึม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  ลองละเมอนานๆที่ลืมใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความงาม จูบนั้นคงยิ่งใหญ่จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีแรงขนาดไหนตุ้ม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 หัวใจ ของเรากองครับกองยังยินปุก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 ยังยินฉันฉันไม่เข้าใจในค่ำคืนที่ขอรับเป็นเสียงผู้หญิงครับฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอและฉันมองไปในคืนที่หลงทาง มีหลายๆคนผมบอกว่าเอ้ยพี่ไปร้องเพลงไปประกวดร้องเพลงเดอะสตาร์เถอะเพราะพี่เสียงดีมากนะครับ ผมพูดตรงว่าผมไปแล้วเขาเขาไล่ผมกลับมานะครับผมก็เลยไม่มีโอกาสเลย ชีวิตผมอยาก ผมไม่เยอะ ชีวิตผมอยากโลดแล่นในเส้นทางการบันเทิงครับแต่ผมก็หน้าตาไม่ดีผมก็ได้แค่นี้นะครับ ผมก็มีความฝันว่าวันหนึ่ง ถ้าแบบว่าเออ อยากเป็นเดี่ยวครับอยากเป็นเดี่ยวเหมือนพี่โน้ตโน้ต พี่โน้ตเชิญยิ้ม อยากอยากเป็นเดี่ยวเหมือนเอ่อพี่โน้ตอุดมนะครับมีความฝันอย่างนั้นบ้างไม่รู้ว่าชีวิตจะได้เป็นหรือเปล่าหลายๆคนผมเชื่อว่าการ ผมดูประวัติของพี่โน้ตครั้งแรกเลยว่าพี่โน้ตกว่าจะมาเป็นเดี่ยวได้นี่ ไปขอขึ้นเวทีไหนเขาก็ไม่ให้ขึ้นนะครับเขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันไร้สาระซึ่งผมก็อยากจะเป็นเดี่ยวเหมือนกันแต่เป็นเดี่ยวแบบออนไลน์โลกของอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้ยังไงก็สนับสนุนน้องคนนี้ด้วยนะครับ มีชื่อแบบว่า ทุกคนควรมีความฝันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแบบฝันแบบอยากเป็นสถาปนงสถาปนิกอะไรประมาณนี้แหละบางคนก็อยากฝันเป็นดีเจเหมือน บี บี เอ็ม บางคนก็อยากฝันเป็น นักประกาศข่าวนักเอ่อนักการเงินนักการบัญชีอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็มีความฝันหลายๆแตกต่างกันไป แต่สำหรับฝันของผมเนี่ยผมมีความฝันว่า ผมอยากเป็น นักพูดครับนักพูดที่ประมาณว่าไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาพูดอย่างเดียวให้คนฟังอย่างเดียว เป็นนักพูดตลกครับ เพราะผมเป็นคนตลกนะจริงๆดูดูหน้าผมดิ อันนี้ผมจะทำหน้าเหมือนพี่ดี้เดอะสตาร์เหมือนพี่ดี้เดอะสกา คือใจมันเต้นมันเต้นแบบนี้ฉันรักเธอก็มีกันที่นี้ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะเลย เลยเธอเป็นจังหวะอย่างนี้ เออผมเป็นคนทำหน้าตาน่าเกลียดได้เหมือนนะครับผม แล้ว ผมสามารถเลียนแบบเอ่อดาราได้หลายคนนะครับอย่างเช่นพี่โดมปกรณ์ลำ พี่โดมปกรณ์ลำ พี่โจ๊กโซทู ผมร้องเพลงหลายๆคนนะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ร้องเพลงของเอ่อพี่โจ๊กโซคูให้ฟังหน่อยเดี๋ยววันนี้ผมจะร้องเพลงเอ่อซิงเกิลหนึ่งซึ่ง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้ออกแฟนพันธุ์แท้ไป ของโจ๊กโซคูนะครับเป็นเพลงที่ชื่อว่าย้อมใจ ผมจะร้องให้ฟังเอ้ยซากอ้อย <laughs> พูดผิด อาจเป็นนิยามของความรักที่ต้องจบ เมื่อคนที่พบโดนใจไม่มีชิ้นดี เปรียบเปรยตัวฉันดังไอ้ท่อนหนึ่งที่มี รสหวานแล้วไม่ใยดีถูกย่ำยีจับโยนทิ้ง <laughs> วันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ผมผมอัดผมอัดอยู่ร้านเน็ตไม่งั้น เดี๋ยวผมโดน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 ตีแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็คงหมดเวลาของผมเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกับผมได้ใหม่ที่รายการ Scoopy Doo and Scoopy Dave and s p o o t b r e d com online internet ab ch ou th the best support h ได้ที่ in the box in the press
มีเจของโล
in the book big box.
ฟ้าวัว